สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง สาวปือในตำนานปือแบบปืออีหลี ปือแบบปือของแท้ คันไผเห็นวิดีโอที่น้องผึ้งลง Facebook ล่าสุดนะคะสิรู้ว่าสภาพหน้าเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาจักโมงแล้วล่ะ น้องผึ้งก็เบิ่ง เวลา 9 โมงนะคะ โอ้ยแสงเข้า น้องผึ้งก็ฮอดชัยภูมิแล้วค่ะ อยู่ช่อระกา
โอ้ยยูทูบเบอร์ไง
ช่อระกานะคะ
ยูทูบเบอร์ไหน
บ้านน้องแก้มนี่นะคะ บรรยากาศบ้านน้องแก้มปนัดดา หม่องคำ
โอ้ย อันนี้มันปลอมแล้วหนูก็ได้เก็บไว้มันโทรมา
อิน เพิ่นเขาโชว์ผลงานเขาค่ะว่าเขา
อ้าวพอได้ทายเนาะคลิปมันทันได้ฮอด8
ได้รางวัลนั้นรางวัลนี้เอ้ ย
นาทีนี่
ป๊าด
ช่วยรางวัล
ปือ
ช่วยรางวัล
ปือแบบ ปืออีหลีเด้ค่ะ โอ้ยแสงเข้า บ่เป็นหยังค่ะ สาวปือสิงามในช่วงเวลากลางคืน ส่วนยามวันก็สิเป็น <laughs> ปือนี่ล่ะค่ะยามวันโอ้เราพบกับเจมิ่ง เจมิ่งกำลังซ่อมพัดลมอยู่นะคะ <laughs> เจมิ่งนะคะ อันนี้เจมนค่ะ
คือกันใช่ปะ
โอ้กระเป๋าไปประเทศนอกนะคะ ฮอดก็มาฮอดบ้านน้องแก้มค่ะบ่ทันได้ฮอดล้างหน้าบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล หยัง หายใจหายเฮ็ดหยัง เอ้า โอ้ยเนี่ยจังซี่ไรบ่อยากย่างมาหาย้อนซี่ละ
เราบ่ให้อะแปลก
บ่ย่างแล้วหรอกบ่ย่างบ่เพิ่งละ
แล้วบ่ให้แปลกว่าติ
โอ้ตาย
แล้วเป็นหยัง
ย้ายบ่อยแล้ว เห็นหน้าปุ๊บหายเลย จังซี่ไรผมบ่อยากบ่ย่างหาแล้ว บ่อยากย่างหาแล้วย่างสิเอาไป
อันนี้อีหยังนี่คะนี่
อย่างอะไร
กระเป๋านี่ กระสอบส่วนอันนี้
เอ้ยผมเคย เจ้ายังมาแข่งกับข่อยเด้อไงกว่าเด้อนี่เบิ้งแม่หนูซื้อกระเป๋ามาใส่ให้มาให้ใส่หาอันนี้หอยเพิ่งค่ะนี่ของยันมีคนได้เลื่อนละ เอามาเอฟอยู่เฮ้ยมีคนหยิกหนูค่ะเมื่อกี้แขนแดงเลยมีคนเห็นปะคะ
เอ้ ยไผสิมาหยิกไผสิมาหยิกบ่มีหลักฐาน
โอ
โอ้ยมันกลับ
้กล้องอย่างนั้นมันคือไตยานใช่ไหม
โอ้ยแก้มมาคือผีจีนแท้ปากแดงหน้าขาว
โอ้ เล่หอด8 นาทีเลยบ่ไหว
แล้วอั่น แสงคือเป็นจั่งซี้โอ้
อันไหน เจ้าสายยานจัดแล้วมึงในกล้องฉันกับกล้องเจ้าบ่คือกันเลย
เช็ดหน้าแต่ว่าเช็ดบ่เบิด
อะไรนะก็ขออนุญาตอีกคลิปนะคะขอบคุณ
เอ๊ะเอ๊ะ ขออภัยในความมือบ่นิ่งเอ้ย ฮ้าย อุ๊ยมันสิเห็นแขวเหลือง
เห็นแล้ว เขียวแม่ก็เห็น
<laughs> บ่กล้าพาย่างออกไปทางนอกค่ะ ย้านหมาไล่ <laughs> ก็เลยได้ย่างวนอยู่แต่ในบ้านสามรอบแล้ว หมาสิไล่ <laughs> เป็นคลิปเสี่ยงตายนะคะ ถ้าก้าวขาลงไปใส่เกิบนี่คือหมาแล่นไล่เด้อค่ะ หมาบ้านน้องแก้มเป็นแบบซี้ เดี๋ยวสิลองเสี่ยงเบิ่งค่ะ สิพาย่าง <laughs> โอ้ย แสงโทรศัพท์แหมเป็นตาบ่อน คนบ่เข้ามาเบิ่งแท้ค่ะ คนย้าน เอาแล้วนะคะ เขาไม่ไล่ตาม เขาไม่วิ่งตามเรา ถือว่าโชคดีนะคะ อย่าเด้อ อย่าแล่นนำมาเด้อ อ้าย หมานำมาแล้วพี่น้อง นี่ นี่ <laughs> แก้ม ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย ห่วย อย่าโดดใส่อ้าย มันสิเปื้อน <laughs> หมาโดดใส่จ้ะพี่น้อง เออ ฮู้จักความอยู่ตัวเนี่ย บอกว่าอย่าโดดใส่อ้ายก็ย่างกลับ พี่น้องจำครั้งที่แล้วที่หนูมาบ้านน้องแก้มครั้งแรกได้บ่ค่ะ ตอนนั้นข้าวเต็มทุ่งนาเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์ บัดทีนี้มารอบนี้คือเป็นจั่งซี้ หรือว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วบ่จ้า เห็นดินแตกเขิบแล้วคิดฮอดขาเจ้าของเด้อค่ะ ช่วงหน้าหนาว ขาครูผึ้งเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ตอนลงรถมาหนูเหลียวเห็นงัวค่ะ เฮ้ย งัวสิชนเราบ่พี่น้อง นี่ค่ะ หนูถามแม่น้องแก้มว่า เอ้า งัวเป็นหยังคือจ่อยแท้ มีแต่ซี่โครงนะคะ น้องแก้มว่า งัวมันมีลูก ขออภัยที่แบบว่าเห็นบ่ค่ะ เห็นหน้าหนูเป็นเส้นเป็นขีดเป็นหยังนี่บ่ คลิปไอ้ล่าสุด ในเฟซบุ๊กหนูมีคำตอบเด้อค่ะ แล้วหนูก็เช็ดหน้าแบบสะลึมสะลือสองแผ่น แล้วก็นั่งมานำรถค่ะ ก็เลยเป็นสภาพนี้ นี่คือความเรียวๆ ของจริง ไม่มีฟิลเตอร์ ไม่มีใดๆ ทั้งสิ้น แล้วไม่ หน้าก็คือแบบ สภาพนี้ล่ะค่ะ แบบเช็ดบ่เบิด เช็ดบ่เกลี้ยง เบิ่ง ปากก็แตกพี่น้อง โอ้ย ปื๋ออีหลีค่ะ คลิปนี้ ไผที่บอกว่า อุ้ย ครูผึ้งคือสวยแท้ คืองามแท้ แม่นค่ะ ยามกลางคืนเป็นแบบนั้น แต่ว่ายามเว็นเป็นสาวปื๋อนะคะ น้องผึ้งสินำเสนอในแบบรูปแบบสาวปื๋อ นี่คือชีวิตจริง ที่ทุกคนต้องเห็นใต้ฮ้านค่ะ ว่าครูผึ้งขี้ร้าย <laughs> <sighs> ยามเว็นตาก็เริ่มบ่สู้แสงแล้วค่ะ ขยับแฮงบ่ได้ค่ะ สเปรย์ปลิว <laughs> บ่ทันได้อาบน้ำเด้อค่ะ จักสิพาย่างไปไสค่ะ บ้านเพิ่นบ่คือบ้านเจ้าของ ก็เลยได้ย่างเว้าผู้เดียว ตามสไตล์สาวปือ น้องผึ้งบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิมาถ่ายลงให้พ่อๆแม่ๆเห็นค่ะ บ่รู้ว่าได้ยินเสียงหนูชัดบ่ค่ะ สาวหมอลำนะคะ แขนก็สิหม่นออกลอกอยู่ เห็นบ่คะ แขนหม่นออกลอกอยู่ ไอ้เต้า ต้าชื่ออะไร กลับกล้องก็บ่ได้จ้า ฮะ ฮะ ออกัสกับเมกา มีคนตอบเราด้วยค่ะทุกคน อย่าถือสาอันหนูเด้อค่ะ หนูเซ่อนอน หนูเลยเว้าไปทั่วทีป อีการ้องพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆเฮาเนาะค่ะ ได้ยินเสียงนก เสียงกา เสียงลม เสียงรถ บ้านน้องแก้มนี่ครบสูตรค่ะ ติดถนนใหญ่แถมซ้ำติดทุ่งนาอีกพร้อม ได้ยินฮอดเสียงรถ ได้ยินฮอดเสียงธรรมชาติ เฮ้ย คนเมื่อคืนกับคนตอนเช้ามันใช่คนเดียวกันไหมคะ อีกาฮ้อง ออกัส ออกัส เมกา เมกา แสดงว่าไม่ได้ชื่อนี้ เพราะว่าเขาบ่หันมานะคะ เอิ้นแล้วเขาเมินเฉย อุ้ย อีกาขาว เพิ่งเคยเห็น พี่น้องเห็นบ่คะ หนูอยากซูมให้เห็นว่ามันมีอีกาขาว หรือว่ามันบ่แม่นอีกา ออกัส ออกัส เมกา ป๊าด อีกาบักหลาย นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศบ้านน้องแก้ม น้องผึ้งเลิกจากงานอยู่บุรีรัมย์แล้วเนาะค่ะ แล้วพวกน้องๆแก๊งกุ๊กกูก็แยกย้ายกันกลับบ้านไผบ้านมันเนาะค่ะ ส่วนครูผึ้งบ่ได้เอารถมา พ่อแม่น้องๆก็ไปซุคน เขาก็เลยกลับบ้านไผบ้านมัน หนูก็เลยมากับน้องแก้มค่ะ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านน้องแก้มแล้ว มื้ออื่นเช้าพ่อแม่น้องแก้มจั่งสิพาไปงานอยู่อุบลราชธานีเด้อค่ะ วันที่ 24 มีงานที่อำเภอน้ำขุ่นนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี พ่อๆแม่ๆผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจทีมงานและพวกหนูได้เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้น้องผึ้งก็สิขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ เพื่อตื่นมา บ่รู้ว่าสิตื่นยามใดค่ะ ขอบคุณยอดคะแนนจากเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพ่อๆแม่ๆเด้อค่ะ ที่มีให้หนูตลอด และช่วงนี้หนูก็บ่ค่อยได้ลงคลิป เดี๋ยวต่อไปสิกลับมาลงซุมื้อคือเก่าแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องผึ้งหน่อยนะคะ ถึงสภาพที่บ่เป็นตาเบิ่ง <laughs> ก็กดไลค์ให้หนูแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้น้องผึ้งขอจบคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ